นั่นเงินมองฮอลแลนด์เลยโอ้โห
ครับตำบักหุ่งเหิมว่า
อืม
พ่อว่าตำบักหุ่งเหิมฮอลแลนด์ว่าซั่น แซ่บอยู่บ่พ่อบักหุ่งเหิมฮอลแลนด์
ครับผม
อันปิ้งปลาดุก
น้ำมันเออมันเป็นสีเหลืองสุกมันสีแดง
มีส้มปลาน้อยครับ แกงซุปแล้วก็แม่มีต้มหน่อไม้ต้มบักเขือ ยังมีข้าวปั้นนอนอยู่โน่น ปั้นปั้น โอ้ โอ้ยพวกหาได้ตึงเลยคุณโอ้ แม่แม่ ผักสดก็มีครับ
ไปทำกูแน่เอาใส่ทั้งปลาตะกร้องละ
อันนี้กล้วย กล้วยน้ำว้าครับอันนี้ จักบาทพอบีหนึ่ง
ซื้อมาสี่สิบบาทกินไปแล้วครึ่งนึง
นี่บ่สี่สิบบาทบ่นี่ โอ้มันเป็นกล้วยกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าแล้วนี่
แพง เออน้ำหวานมันอึดเดือดดูน
กล้วยแพงครับสี่สิบบาทหวีหนึ่ง
ออกจากนาแล้งมาใหม่ กว่าจะเกิดนาฝนยังอ่อนอยู่ ไปสู้แต่เดือนตุลา กล้วยช่วงนี้มันสิ เขาปีมาแต่เดือน สามเดือนสี่
คือบ่ปลูกกล้วยขายพ่อรวยปลูกไว้อยู่นำคันแทนามันออกบ่ออกหมากบ่
แรง บอกแล้วใส่ตองมันจนเบิด ตัดตองเบิดมันออกมาก็รีบนะ
ยายตึง ยายตึงเอาตองมันมาอั่นหมกสมองเบิด นี่ครับตำบักหุ่งเหิมตอนเช้า
มันจะออกมาครับ กล้วยก็ต้องอาศัยใบมวยใบมันบ่ออกออกก็รีบ
อาจจะตัดมาทีละเนาะซื้อบ่ได้ตัวตอง
ไว้ซื้อได้ อืม มีคนเขามาตัดมาขายได้เขาปลูกออกมา
ครับครับ หุ่งเหิมมันหวาน มันสิสุกแล้วแต่มีรสหวาน ครับมาก นี่ครับอาหารอีสานง่ายๆแต่แซ่บ ปลาดุก แซ่บมาก ปลาดุกสูตรเด็ดจึง บรรยากาศ คนไปไร่ไปนาตอนเช้า
เอาหมาใส่รถ
หมาเฮาอีจันไปน้ำ
เอาแก้วมา
ต้มมะเขือครับ ตำบักหุ่งเหิ่ม เลยยังคือเป็นเห็นแขนเพราะ ให้ตึงคือว่ามากินล่ะ เอาละ ครับเนื้อปลาดุกมันๆแซ่บอีหลี ตำบักหุ่งยายตึงกินยามใดก็แซ่บยามนั้น โอ้ย กลับเอาเนื้อปลาแล้ว กินกับตำบักหุ่ง
ลูกหลา
แซ่บ
ของข้าวปั้นอยู่ในตู้เย็นมันลูก
อืม บ้านนั้นน่ะกินข้าวบ่
ต้มปลาเน่า เอาไปโดนเน่าเลยค่ะไม่ปิ้งกินรส
เนี่ยได้ส้มปลามา
คุณปลาแม่ใหญ่เด้นั่นเพิ่นว่า
ปลาแดกบองผู้ใดนี่แม่
แม่นเด้อใส่ถุงไว้
ลงไปกินน้ำ
ต้มปลาจำเจีย
ปลาแดกบอง
ขั้นส้มนั่น มันสิเหนียวคามือเฮาเด้
มันฝัก
เฮ็ดจั่งใดก็เป็น
ใส่กระเทียมกันหน่อยว่ามึงเป็นกระเทียมมึง
มันบ่ใส่ผักเทียมก็เป็น มีข้าวกับเกลือ
บ่หอมเลย
คั่นเองบ่แม่
แม่ค้านำกันนั่นน่ะมันคั้นส้มยามใดซื้อนำมันเน่าซุเที่ย
ไปต้มปลาบ่ทันเป็น
อืม
ประสบการณ์บ่หลาย
เอาเกลืออิหยังก็คั้น คันเกลือเม็ดแหลบๆนั่น
ขายห่อละบาทขึ้น
ห่อละสิบบาท
สิบบาท
ต้มปลา
ปลาแม่
ต้มปลานกเขาใหญ่หั่นว่ะ
ไปกำนกเขาตัวใหญ่ค่อยเอิ้นปลาแม่ โลสองโลขึ้นไป
มันเฮ็ดบ่เป็น คั้นส้มบ่ได้สิไปเฮ็ดมันสิมันสิเปื่อยกันใส่เกียร์ กระท้อ
คือบ่บอกเขาแหน่แนะนำเขาแหน่แหม
เดี๋ยวสิบอกมันบาดมันสิว่ามันเนี่ยมัน แต่วิกายซื้อมาก็เน่า
บอกได้บ่ลางคนเขาก็ว่าเขาคักตัว
อ่ะบัดนี้
อืมเขาว่าเขาว่าสูตรเขาเหรอเต้
หือเขา
มีคน
สั่งเพิ่นลงกรุงเทพเขาถิ่มเบอร์เขามาบอกให้
บางคนเขาถามหาว่าได้บอกกันอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใด
เขาสิว่ามันแล้วนั่งกินเขาสิว่า
อืม แต่ใหม่ๆคั้นแล้วก็แล้วแล้วเอาไว้ตัวได้ยังเปื่อยออกเปื่อยออก เอาไว้หลายเทื่อจัง
คนบ่เคยเฮ็ด
ต้มมะแพน่ะคั้นหัวปลาสวายพุ่นน่ะ คั้น แขนคั้นส้มแขนนั่นคือจังมัน ได้ที่แล้ว มันแล้วแล้วแล้วมันได้ แล้วผมขายปลาขายอืม
ไอ้กินเขาหรือเปล่าเขากินเลย
มันกินได้บ่
อืม
ไม่กินเนาะ
กินไปนำแนวอื่นมันก็คือเก่ามาแหละ
ไม่กิน
เวียกบ่เฮ็ดเหี่ยบ่ออก
ยามมื้อเช้า
เสียพลังงานจั่งจ่อย
ลดหุ่นบ่
ข้าวบ่กินไปกินขนมอ้วนคือเก่า
เจ้าปลาดุก โลกบาทแม่ปลาดุกคุณมันแปดเทียบ
เปิดเครื่อง
ทำอยู่ตลาดมาเลยผม ครับมา
ไม่แข็ง
มันประแดกมาใส่เนี่ย
อยากทางข้าปาก
มาชวนมากินไปค้ำกัน
เอาแม่ง นั่นเยอะ
มันเป็นประโยชน์บ่เขาเขา
อืมมัน
อย่าเว้ยตุ่มมา
จังดอก
ต้มมาใหม่ต้มมะเขือ แบบมาก
ส่วนเข้ามาทำไมหาเห็ดกะปิกะปิ
บ่
บอกไปเกลือ
รู้ว่า อยากเห็นสู้กิน น้ำเห็ดบ่มีไง
นี่เบิดมาแกงเขาเก็บมา หรือเน่า
มีแต่เปล่าไปตลาดเลยห้ามเห็ดสู้กินมา
ถ้ามันแรงมากก็เฮ็ด แม่ม่านก็ได้กินเลย นี่มันแรงจะไปใช้มาหอด
ว่าคือกินของเมือง
น้องบ่อนทางเฟซบ่แม่มึง บ่มาหอดจะไปทางไหน ปลาทูก็ซื้อมาให้อยู่ปิด ก็กินไง
เนี่ยอยากกินน้ำพริกกะปิครับเดี๋ยวจัดให้ ต่างติ๊บของข้าง
มันบอก
ติ๊บของต่างข้างเจ้าจุกข้างเนี่ย
เอ้า
การเห็นอาหาร หุงฮอนแดนอยู่
อ๋อ
คือซื้อเห็นกัน
มันคนบ้านเนาะ
เขาขายหวานของฮอนแดน
ก็จ้อง
จำได้
มาแล้ว
มันพูดว่า มันมันตกมาเป็น มือชาวบ้านถือเบิด ผมอยู่บ้านนอกแท่นเขาก็บ่ซื้อ ต้องขายราคาเดียวกัน คือในเมืองไหม ในเมืองน้ำหางน้ำหยังขายแพงได้
เป็นเกรดเรื่องหน่วยงานหน่วยไงเขาจะขาย
อ๋อบ้านนอกเรียบร้อย
ขายน้ำปั่นเขา คือมาสั่ง
แม่นเขาบ่ซื้อ แม่นคนเงินหน่อย
อยู่ต้นตลาดครับ
ซื้อก็สามขีด
ขายปลาทู ไปเรียกเล่าบอกของเฮาเอง มีสี่หน่วยของไงของคนเล่น
เอาไว้มันบ่ได้ขายมันก็กินซื่อ จำเป็นต้องขายไว้
อยู่บ้านของวุ่น
ตลาดบ้านนอก
อันนั้นของข้าวมาเนี่ยของเขาสามหมอ
คือของในห้าง
ขายชูทิพย์
ของในห้างมันอยู่ในห้องแอร์มันบ่ได้ขายมันก็เสีย อืมของบ้านนอกเนี่ยไปใช้กาเว้ย พอสองมื้อ
ไปปวดฟันเนี่ย
ก็พอแล้ว
แต่นอนหมด
นอน นอนก็นอนบ่แสบละเมอ นั่นที่เป็ดอยู่เขาเบิด
บอกให้สร้างบอกสร้างบอก
บอก
บอกกูเพื่อ ว่าไปบอกเพื่อ
จังหน่อยนี่ไปเก็บหัวเราไม่ขุดมึงโอ้ยแดงซึ้งหูว่ะ จังหน่อย
ก็ไปกับมั่งเล่าออก
ไม่เราบ่ยังคงในเครื่องกระท่อม นั่งนั่งนั่งก็ไต่หาอีกก็แม่เข้ากัน นอนมันเสียบมันห้องเฮ้ย มีความสุข มันเฮ็ดให้แม่กับฮู้ว่า
อ๋อยังว่าเฮ็ดแล้วบอกจากสร้างมา
บอกไงคม ยับอัน โซฟาออกมา <laughs> ปิดตอนจะตกปัด
เงินตามเลยเงินยังมาเอา ให้มันซื้อนั่นซื้อนี่ก็มาเอา
คือน้องไอ้ซื้อมันก็ดึงไส้ กับปูนกับกระเบื้อง เห็นบ่อยซื้อ
เขาเห็นเขาเบิ่งให้เขาเรียกแล้วแพงแล้วแพง
อะไรมันสูงสูงขอบประตูไม่พอมึง เจ็บมึงหอดเอาเลย มีน้ำไม่จังสิหาเงินไทยหลังคา แต่บ่มีกับมึงไทยคือเก่า
ข้อคุณ
เรื่องกันมันจะดูดีนะจะดูสวยงามนะ
โอ้โอ้เหนียวมาแล้ว มึงมามึงมาบ่ เอาล่ะ
แต่ไม่ยิ้มหยอกเห็นไหมเดี๋ยวยัง
ว่ามึงมึงมาบ่
เก็บฟันกินเลย
ว่ามึง
ไม่ตกเกี่ยว
ตำตำเนี่ยพอดีแซ่บตำท้ายมาแซ่บ มันมีอุโมงค์อยู่แล้วเขาเขาเลย
ไม่ทำ
โม่ก็สุดโหด
บาดเจ็บตัวสวยเลย
โม่
มันสวยอย่างนี้ฟัน มกสมองสวย
โม่สุดโหด
ตลาดนี่ อืมเริ่มครับว่า จะได้ตลาดนี่นะ มันอยู่นะ
ผมได้แบบยึดกล่องไทย การที่น้ำมันก็เขาเหลือเก็บเงินไปน้ำไทยไปน้ำ
เดี๋ยว
ให้เบิ่งอาหารการกิน เอาอาหารพวกน้องเขาค้ำยังไง โอ้ย ได้ค้ำน้อย โอ้โหเนี่ย เดี๋ยวมันทายก่อนหรือเปล่า กินเขาค้ำน้อยๆยังอ้วนเลยว่า เว้ย
มันไปได้เมียมาบ่
บ้านแม่บ่น้ำบ่
ไอ้มันเมียมาเหรอ
ว่าไรก็อยากน้ำใจเศร้าแต่ลูก หึ มีคม
ห้อนเนาะ
ย่างมาถอน้ำไม่ดูคน
ยังเผากระติกน้ำหิวน้ำเลย
อะไรหิวน้ำดิลูก ที่สวยลาทั้งหลัง ตานี่คมข้าวเดียว หิวน้ำแต่เศร้าแต่ว่าเงี้ยวเนาะ ป้าไปถึงเงี้ยวอย่างเดียว เอาเงี้ยวมาแต่ไส หิวหรอมา
กินน้ำ มันหิวน้ำในพวกแบบว่า
อืม พ่นถ้วย นี่มัน ก็ขาวงมเมือง ถ้วยเพิ่น ใส่น้ำให้กิน หิวน้ำ ป้าไปเงี้ยหมดเต่าเนี่ย
อืม
จักเลย อยากหิวน้ำเหรอ
ปั้นจะกินน้ำนะครับ อืม กินน้ำเย็นๆด้วยเด้อปั้น เอาแล้วห้ามปั้น
อยากเต็มเต็มนะ อยากเต็ม กินไหมลูก เอาหวานกินน้ำเด้อลูกเด้อ นั่นน้ำกินน้ำเด้อ กินน้ำ กินไหม กินเร็ว หลานหิวน้ำสิ ไปกิน ต้องอายหรอก ไม่ต้องอายหรอกไปกิน
อายกล้องเลยปั้นกล้องออกก้อนใส่เออโอ้ยคนอายกล้องเลย อืม
ไม่รู้ เขาบอกเอือดอก เขาบอก เดี๋ยวเรา เราหิวน้ำ
เอ้ยมันทำท่าตกหัวมันนี่เจ้าบาทนี่เออ
หิวน้ำเนี่ยหิวน้ำเนี่ย
หัวหน้าผมว่ากินเด้อ
นี่ว่าอีตัวน้อยจะกินเท่านั้น
พี่นุ้ยรักกินของมันโลเด้อ อืม
หมักตะกาม
อืม
อืม
รักกินของปันโลเด้อ น้องมองหน้า รักกินของปันโลเด้อกามเอ้ย เด้อ เอากินเฮ้ย
ไปกินไหมลูก
ไปคอยตึงละพุ่น
กินมันไป
อืมมันไปกินปลาเฮ้ยเมื่อกี้ ไอ้เรียกกินเฮ้ยนั่นน่ะ โอ้
กินน้ำไปลูกไป
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
มักตะกามกิน